เอาหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบคูณมีแน่คูณมีแน่17 17คูณ17เอาเรื่องเอาเรื่องไหน เต็มเครื่อง
นะครับมาเลยเลยไปรุ่น ใจมันฟ้องว่าอยากจะลองแล้ว จัดให้เขาสักหน่อยครับผมเอาให้เต็มเครื่องเต็มคาราเบลเลย เอาไป จบเจ้าไม่เล้าเหลือผม บอกว่าเรื่องว่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบไปรุ่น มหาสมุทรนะแม่น้ำมหาสมุทรที่ว่าเค็มแล้วยังเค็มไม่เท่าโอ้ยเจ้าหญิงบาเลตราแล้วเรื่องเลยเลย ของพี่จะชักจะขึ้นนะดิ ไป30หมุนลุย ปั๊บไปแล้วไปแล้วก็นกปั๊บ ปั๊บไปเต้โอ้โหหวานเจี๊ยบไปรุ่น เอาวะ เอายังไง ยังไงใส่เดียวได้ไหม โอ้ย เรียบร้อยอย่าช้อยเจ็บชัก จับเอาไว้ปั๊บเอาไว้โอ้ยอย่า โอ้ยมาเสียหล่อได้กระเจียว ได้ลิงได้ลิง ไปดิปั๊บไปตี สวยงามคูณ2ยังไงตรอไว้รุ่นเอ๋ยจ้าเอ๋ยทอมกว่า6300เอาเว้ย เอาละเอาละเอาละสวยงาม1260นะผม คุณนี่คุณหน่อยไม่ได้เลย โอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบไปเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วเหนือเกมนี้แล้วโอ้โหเกมนี้เนี่ยสุดยอด ทั้งดูดทั้งซดทั้งเคี้ยวทั้งกินโอ้โหหวานเจี๊ยบไปเลย ปั๊บต่อไปก็บ้าบ้าโอ้ย1050นะผมก็ยังได้อยู่นะวัยรุ่นเป็นไงต่อโอ้ยหวานเจี๊ยบผม พอยังชัวร์วัยรุ่นเอ๋ยยังไงวัยรุ่นยังไง ยังไงโอ้เธอ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบไหมโอ้ยคุณเก้า โอ้ยไปไม่ถึงฝันนะผม ไป เอาหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบคูณมีแน่คูณมีแน่1717คูณ17เอาเรื่องไว้รุ่นเอ๋ยยูฮู เต็มเครื่อง